เครือข่ายบางแพที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นโรงเรียนวัดหัวโพ นะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับมีนักเรียนประมาณสี่ร้อยเศษนะครับ
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ โรงเรียนวัดหัวโพวันนี้มาในชุดสวยงามจริงๆนะคะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสิริพรอุดมกุศลศรีพร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูของโรงเรียนวัดหัวโพค่ะ
นะครับท่านรองผู้อำนวยการสมพงษ์ใสเข็นวงนะครับแล้วก็คณะครูนะครับทุกๆท่านนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมาก นะผมหนักอกหนักใจนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมู่นักกีฬาค่ะโอ้โหดูสิคะสวยงามขนาดนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับนักเรียนนะคะที่ร่วมขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะมองตาค้างเลย
ขบวนพาเหรดของ โรงเรียนวัดหัวโพนะครับ นะหนักอกหนักใจคณะกรรมการแน่นะครับตรงนี้นะต้องหนักอกหนักใจต่อคณะกรรมการนะครับที่กำลังให้คะแนนนะตัดสินขบวนพาเหรด นะซึ่งเรามีถ้วยรางวัลนะครับซึ่งได้รับ แม่ความอนุเคราะห์นะครับจากการกีฬาของจังหวัดราชบุรีนะครับภายใต้การนำของท่านอดีต รัฐมนตรีช่วยบุญลือประเสริฐโสภานะครับก็มอบถ้วยรางวัลให้เรามา สี่สิบเก้า รางวัลนะครับมีขบวนพาเหรดและขบวนกองเชียร์ด้วยนะครับ นะ
ตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดทุกขบวนจัดมาอย่างสดใสสวยงามด้วยความพร้อมเพรียงนะสมัครสมานสามัคคี
นะครับสวยงามนะครับแถวยาวเหยียดเลยนะครับว่านักเรียนค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ยกกันมาเกือบหมดโรงเรียนเหมือนกันนะครับโรงเรียนวัดหัวโพครับ พร้อมเพรียงสวยงามนะครับ นะครับนี่คือโรงเรียนวัดหัวโพนะครับ